อันนี้รูปแบบไม้นะ แต่ก่อนเคยสาธิตไอ้รูปแบบอะไรนะ ไม้ไผ่ แล้วหลายคนบอกใช้ไม้ได้ไหมได้นะแต่ต้องทำอย่างนี้ อุ้ย นี่ตัวเหยียบ กะเอาเลยขนาดเท่าไหร่แล้วก็ทำบักอย่างนี้ ทำบักอย่างนี้แล้วก็เจาะรูตรงกลางแล้วก็ทำ บักตรงนี้ ล็อกสลักตัวนี้ล็อกสลัก นี่ตัวเหยียบแล้วก็อันนี้คัน ไปแหลม แล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน นี่ทำบักแล้วก็เจาะรูตรงกลาง แล้วก็อันนี้ทำบักเหมือนกัน ให้มันเฉียงๆนะ เพื่อที่จะล็อกสลักเหมือนกัน แล้วก็จะมีสลักตัวนี้ นี่ใช้เป็นสลักเหลาไม้ไผ่เอานะ นี่วิธีใส่เราจะใส่อย่างนี้ ไอ้หลักตรง แล้วก็ที่สอง อุ้ยยุงเยอะ อันนี้หลักแรกนะ นี่แต่เหยียบ เอารูตรงกันแล้วก็ไม้เสียบเข้าไป นี่ มันก็จะ เลื่อนขึ้นลงได้อย่างเงี้ย นี่ แล้วก็ ตัวสลักตัวนี้จะมาค้ำตรงนี้ไว้ นี่ มาค้ำตัวนี้ไว้แล้วคันล่างมันจะดึงไว้ ประมาณนี้นะ ดึงไว้ตึงแล้วก็เชือกบ่วงจะอยู่บริเวณนี้ ทำง่ายๆลองไปทำดูแล้วกัน นี่ทำอย่างนี้ อันนี้เอาไว้ ดักนกก็ได้นะ ทำเป็นที่สูงแล้วก็ต่อตัวนี้เอา ต่อหลักไว้ประมาณนั้น ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทำมาแล้วกันครับ หลักตกลงดินครับเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูครับ ผูกเชือกกับคันครับ แล้วก็สลัก เราจะมาใส่ตรงที่มีบักไว้ครับ ใส่บักแล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นมาครับ แน่นแล้วก็เราก็ปล่อยครับ แล้วก็จัดบ่วงเชือกต่อครับ ให้มันได้ลักษณะนี้ครับแล้วก็ เราจะมาทดสอบกันดูว่ามันจะลั่นง่ายแค่ไหน เดี๋ยว สาธิตแล้วกัน จิกปึ๊บ ก็จะลั่นทันที เดี๋ยวใส่อธิบายให้ดูอีกทีครับ มาจากขันนะตัวนี้ ลงมาที่สลัก สลักนี้เราจะเฉียงๆอย่างนี้นะใส่ลักษณะอย่างนี้ตัวแรกแล้วก็ตัวที่สอง หลักตัวแรกเราจะตกลงดิน แล้วก็นี้เป็นคันเหยียบ เป็นคันเหยียบสำหรับนกมาเกาะหรือว่าสัตว์อะไรมาเหยียบมันจะลั่นทันทีประมาณ มันจะหลุดจากสลักทันทีครับ สลักนี้มันจะทำลักษณะบักนี้เพื่อที่จะให้ยึดไว้ ก่อนนะครับเดี๋ยวลองดูอีกที เวลานกมาเกาะใช่ไหมครับมันจะมาเกาะอย่างนี้ นี่ครับบินมาเหยียบปุ๊บมันก็จะลั่นทันที แล้วก็จะรัดขาประมาณนี้